มันเท่ากันเพื่อไม่ให้มันหักคอ
ค่ะ
แล้วก็จิ้มลงไป
จิ้มลงไป
แล้วก็ดึงดินมาใส่
ค่ะ
ถ้าตรงไหนมันแข็งก็นิ้วโป้งเรานิ้วชี้เรานี่เนี่ยดึงมา
ค่ะ
ตรงไหนมันอ่อนก็นิ้วกลางเรานี่เนี่ย
ค่ะ
โกยมากบ เนี่ยเขาเรียกชาวนาแม่งอยาก หลังสู่ฟ้านาสู่ดินมันก็อยู่มันอย่างนี้แหละรุ่นลูกรุ่นหลานมันก็เป็นมันอยู่เงี้ย
ใช่ เป็นอย่างนี้นะ หนูก็ชอบนะหนูก็ชอบนะเมื่อตอนเด็กๆเคยช่วยดำแม่อยู่นะตอนเด็กๆนะแต่ว่าแต่
อืม
ทางบ้านหนูเขาไม่ค่อยทำเขาจะทำเป็นไร่ไง
อืม
ไร่แล้วก็ใช้สะไอ้ไม้ไผ่ตัดไอ้ไม้อะปลายแหลมๆก็สักเป็นหลุมเนาะ
อ๋อไอ้นั่นเขาเรียก อะไรอะไรทับ
สักเป็นหลุมแล้วก็หยอดใช่แล้วก็
ข้าวหลุม เขาเรียกข้าวหยอด
ใส่ข้าวในกระบอกไม้ไผ่อะ
เทออกมาแล้วก็กบลงไปแล้วก็แทกปุ๊บ
กระแทกทุ้งทุ้งใช่กระแทกกระทุ้ง <laughs> ใช่ใช่
ดินแข็งแล้วก็ปึ๊กปึ๊กไม่มิด ต้องให้มิดอ่ะ ไม่มิดอ่ะยิบหายข้าวโผล่นกจะกินหมดอีก
ใช่นั่นแหละก็ปวดปวดเหมือนกันเหมือนแบบดำแบบเนี้ยมันก็ปวดนั่นเหมือนกันเนาะก้มๆเงยๆอ่ะ
แต่อันนู้นมันยังเรียกว่าเขาเรียกว่าทำข้าวแห้ง
ค่ะ นั่นแหละเมื่อตอนแล้วก็มีที่ทำเป็นนาก็มี
พอ รอน้ำฝนมาก็
ใช่
งอก
มีนาอยู่ก็มีอันหนึงที่ทำเป็นนาไว้
เมื่อก่อนผมก็ทำอยู่แถวตีนเขาสามยอดเนี่ย
อ๋อค่ะ
ตามใจห้วยนะถัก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  หลักไอเอ็ดเหลาหมายแหลมๆ
ค่ะ
ทุบปึ๊ก ข้าวใส่กระบอกก
อันนี้ข้าวที่ซ่อมแล้วเป็นแบบ
ดลงไปเทลง เทหยอดลงไป
ที่หยอด
ประมาณ 5-6 เมตร
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ กบลงไป
อ่าใช่ใช่
ดันเนี่ยกบปิดลงไปอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้ข้าวที่ซ่อมแล้วนะคะข้าวที่ซ่อมแล้ว
นี่เขาเรียกซ่อมแล้วเดี๋ยวมันจะดูดีเดี๋ยวมันก็โต
ใช่เดี๋ยวมันก็โตเร็ว
มันไม่โตเราก็โตอ่ะ ทำไมเหนื่อยดิ
<laughs>